Defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy has been defeated. You have defeated. Onslaught. Dominating. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower
มาดิไอ้เหี้ยทั้งวันอะ มาดิ มาครับผมหลังจากที่ Biron เนี่ยได้รับการ buff มานะ patch นี้เนี่ย Biron ได้รับการ buff มาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นก็ลด cooldown skill นะแล้วก็การใช้ ulti นะครับผมทำให้ Biron เนี่ยเก่งขึ้นนะวันนี้เราจะมาเล่น Biron เซต full damage นะเดี๋ยวเราไปดูว่าตัวมันเนี่ยจะแรงขนาดไหนแล้วก็จะมีความถึกขนาดไหนนะครับผมขอเริ่มด้วยการ draft ฮีโร่ก่อนนะเกมที่เราจะหยิบ Biron มาเนี่ยเราจะหยิบมาในเกมที่เจอตัวบางๆนะแล้วก็ถ้าไม่มีความพิ้วเนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่า Biron เนี่ยตัวมันค่อนข้างช้านะตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูจาก draft ฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นเอลซูลูเมียนะครับแล้วก็เคนเดอะแฟตสี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวบางหมดเลยนะยกเว้นอาเลนนะครับอาเลนเนี่ยจะเป็นตัวที่ถึกที่สุดในทีมฝั่งตรงข้ามนะเกมนี้ผมก็เลยเอา Biron มาในตำแหน่ง jungle เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมกันมามาดูในเกมกันนะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการอัพ skill นะครับ Biron เนี่ยจะอัพ skill หนึ่งก่อนนะแล้วก็เราจะอัพหนึ่งนำนะเพราะว่าหลักๆ damage ของ Biron เนี่ยจะเป็น skill หนึ่งเนาะแต่ skill สองก็มี damage นะครับแต่มันก็ไม่ได้โดดเด่นเหมือน skill หนึ่งเริ่มต้นการฟาร์มเนี่ยส่วนมากแล้วนะผมจะฟาร์มจากเลนมังกรไปจบเลน Dark Slayer นะเพราะว่าเราจะให้ Dark Slayer เนี่ยมาเล่นตรงมังกรกับเรานะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มปกตินะ คือมี skill อะไรก็ใช้ไปให้หมดเลยนะครับ พยายามฟาร์มให้เร็วที่สุด สำหรับป่า patch นี้เนี่ยเขาก็จะมาเอา creep ปูตัวนี้นะแต่ ตอนนี้เนี่ยเราเอาไม่ทันนะครับ เราสามารถเอาปูมาก่อนแล้วก็มาฟาร์ม buff ฟ้าได้นะ แต่เกมนี้เนี่ยผมก็ฟาร์ม buff ฟ้าก่อนละกันนะครับแล้วก็กะจะไปเอาปูแต่ carry เราตีตายละ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ Biron ปรับมาใหม่เนี่ยผมเห็นคนเล่นค่อนข้างเยอะนะ ตัวมันไม่ค่อยแพ้ตัวอะไรนะครับผมใน offlane มันจะแพ้เป็นบางตัวนะแต่มันก็ชนะเยอะนะครับ ตัวมันก็ผมให้อยู่ประมาณ rank A นะครับตัวนี้ ตัวมันนี่แรงมากเลย อ่ะตอนนี้เราก็ฟาร์มใกล้เสร็จแล้วนะ เตรียมเก็บ stack ไว้เลยนะครับ พยายามเก็บ stack บนหัวเรานะ สีแดงๆเนี่ยให้ครบสามช่องนะ ก่อนที่เราจะเข้าเล่น fight นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ ไม่จำเป็นเลยนะที่เราจะแบบไม่ใช้ skill เคลียร์ creep นะครับ เราใช้ skill เคลียร์ creep ได้ แต่ถ้ามันมี stack เนี่ยมันก็จะดีกว่านะ อ่าตอนนี้เราพา offlane เนี่ยไปเล่นตรงมังกรนะครับ เหมือนที่วางแผนไว้ แต่ offlane เนี่ยไม่ได้มากับเรานะ จะเห็นว่า offlane เนี่ยวนๆอยู่ตรง warp นะครับอ่าจังหวะนี้เจอ The Flash นะเสียดาย skill ไม่โดนนะครับ ตอนนี้ stack เราก็หายหมดละ เราก็มาเก็บ stack ก่อนนะสำหรับ ulti ของ Biron เนี่ยเราพยายามอย่างกนะ เพราะว่ามัน cooldown แค่แปดวิเองนะครับ เราใช้ใช้ไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบรอ stack ครบอะไรนะ มีก็ใช้ไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาเล่นมังกรนะ ระหว่างนี้ก็โซนๆนะครับ รอเพื่อนมาเล่น แต่เพื่อนเราเหมือนจะไม่ค่อยสนใจนะ จังหวะนี้เนี่ยแบทแมนแหลมๆนะครับ เราก็เลยเอาแบทแมนไปเลยนะ ได้มาหนึ่ง kill นะครับ แล้วก็พยายาม focus object นะ เล่นป่า mage อยู่ตรงกลาง off เราไม่ค่อยมาเติมนะ จังหวะนี้ก็รอลัดนะครับ อ่าได้ไป ละอาเลนเนี่ยเหมือนจะอยาก fight นะ แถมคนมาอีกหนึ่งคนนะครับ พอเราได้ object แล้วเราก็กลับไปวน timing เหมือนเดิมเลยนะครับ เวลาฟาร์มเนี่ยเราใช้ไปก็ได้นะ ulti เราไม่จำเป็นต้องงกนะครับ ใช้ใช้ไปเลยนะ ulti มัน cooldown แค่ สิบสอง วินะ ถ้ามี buff ฟ้าก็ประมาณ สิบ วินะครับ ซึ่ง cooldown เร็วมาก แต่ผมจะไม่ใช้ตอนที่เราจะเข้าเลนนะ ถ้าเราจะเข้าเลนเนี่ยผมก็จะเก็บ ulti ไว้เผื่อว่าเราเนี่ยจะมี fight นะครับ เวลามี fight มันจะได้มี skill ครบนะ แต่ถ้าเรายังฟาร์มตัวเล็กแล้วก็ดูระยะทางว่าอีกไกลเลยกว่าจะถึงเลนเนี่ยเราก็ใช้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละจังหวะนะ ระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง item กันบ้างนะ item เนี่ยชิ้นแรกเนี่ยเราจะออกเป็นโซลิเวอร์ชิ้นเล็กก่อนนะ แล้วเราก็จะออกเป็นรองเท้าต้านซีซีนะครับ พอเราได้รองเท้าละเราก็จะขึ้นเป็นโซลิเวอร์ชิ้นเต็มเลยนะ พอเราได้โซลิเวอร์เนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นโบเคนเลยนะครับ สาเหตุที่เราใช้โบเคนเนี่ยเพราะว่าเราเล่นป่าเราต้องการความแรงนะ เราไม่ได้ไป trade กับใครแบบระยะยาวนะครับ เราก็เอาโบเคนมาทุบให้ damage เนี่ยแรงที่สุดรีบ burst เร็วที่สุดนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกเราจะว่าไปกลางนะครับ แต่เลนล่างเนี่ยมี fight นะ ผมก็เลยเล่นล่างก่อน อ่าจังหวะนี้ก็เข้าไป combo นะครับ combo ของ Biron เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะ skill สองกดตี แล้วก็ skill หนึ่ง ulti นะครับ แค่นี้เลยนะ combo Biron นะครับ แต่สำคัญเลยต้องมี stack นะ ถ้ามี stack damage มันจะเยอะขึ้นนะครับ ถ้าไม่มี stack damage มันก็จะเบาลงนะอ่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเลือดละเราก็กลับบ้านไปรีก่อน ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม ตอนนี้จะเห็นว่า buff ฟ้าเนี่ยใกล้จะขึ้นนะ เราก็ไปรอเล่นบนนะครับ ตอนนี้มันเข้า สี่ นาทีละ เราอาจจะไป gank lane carry ได้นะ ถ้ามี fight ระหว่างนี้ก็ฟาร์มฟาร์มไปเลนล่างเราเนี่ยได้มาหนึ่งป้อมแล้วนะเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ฟาร์มฟ้าไปใน minimap เนี่ยเพื่อนเรา fight อยู่นะ ผมก็รีบ punish แล้วก็รีบไป fight กับเพื่อนนะครับ อ่าจังหวะนี้ warp มาก็ combo ง่ายๆนะครับ อ่าเอาเอลสุไม่ได้นะครับแล้วก็พยายามจะเอาป้อมเนาะแต่ คลิปเนี่ยมันเหลือแค่รถถังตัวเดียวนะครับเอลสุยิงสองนัดก็ตายละเราเนี่ยก็มาเปลี่ยนเลนมาเป็นรอรับเลนกลางนะ เวลาเล่นป่าเนี่ยเราพยายามดู minimap ให้ดีนะจริงๆการดู minimap เนี่ยมันต้องเป็น ทุกตำแหน่งนะครับควรดู minimap กันบ่อยๆนะถ้าเราไปเจอผู้เล่นระดับสูงเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะดู minimap กันตลอดนะถ้าเราดูตรง minimap เราก็จะเห็นจำนวนศัตรูเนาะแล้วก็จะเห็นว่าศัตรูเนี่ยเดินไปทางไหนนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าต้องทำอะไรหรือว่าเราเนี่ยต้องเตรียมไปซ้อนเลนไหนนะตอนนี้ offlane เราก็ไปเล่นตรงกลางนะครับเราก็จะมาทำ wave ล่างต่อนะ ที่จริงแล้วเนี่ย offlane ควรมาอยู่เลนล่างนะแล้วเราเนี่ยไป gank เล่นกับเพื่อนนะครับแต่นี่มันสลับกันนะครับไม่เป็นไรนะ แต่ก็อย่ามายืนเลนติดกันสองตัวนะครับป่ากับ off อาจจะยืนได้เป็นบางครั้งนะแต่ไม่ควรยืนติดกันนานๆนะครับถ้ายืนติดกันนานๆแล้วไม่มีใครทำเกมเนี่ย ถ้าไม่เลนพังก็ fight พังนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะ แต่ข้อดีของเกมนี้เนี่ยเรามีลูอี้นะครับเราก็สามารถแยกฟาร์มได้บ่อยหน่อยนะ แล้วก็ รอให้ลูอี้เรียกแล้วก็ ulti ตามไปช่วยเพื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าลูอี้เนี่ยเรียกเลนบนนะแต่ทุกคนดูตรง minimap นะครับถ้าเราคำนวณจาก minimap เนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยพยายามจะเอาป้อมเนาะแล้วก็โอกาส fight เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะเราก็เลยไม่ได้ไปนะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำ wave ล่างนะแล้วก็มากัน wave creep กลางนะครับอาจจังหวะนี้เดอะแฟตเหมือนจะอยากได้ป้อมนะ วีล่าตั้นสวยนะครับแต่ผมเนี่ยรีบกด ulti ไปหน่อยทำให้เดอะแฟตเนี่ยรอดไปเมื่อกี้ถ้าเรากด ulti แบบไม่รีบนะก็น่าจะได้เดอะแฟตนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูใน minimap เลนล่างเนี่ยเราทำ wave สูงแล้วเนาะตอนนี้เลนกลางเนี่ยวีล่าก็รอรับแล้วนะครับ แล้วก็ป้อมที่เรายังไม่ได้เอาก็จะเป็นเลนบนนะตอนนี้เราก็จะพยายามไปเอาป้อมบนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเข้าหกนาทีละเราก็ควรได้ป้อมหน่อยนะ อ่าตอนนี้อาเลนเหมือนจะอยากรู้อยากเห็นหรือเปล่า อ่าจังหวะนี้ผมก็ใส่สุดเลยนะครับ อ่าอาเลนรอดไหมอืออาเลนเหมือนจะรอดหรือเปล่าอ่าจังหวะนี้อาเลนสวนนะ โอ้จังหวะนี้อาเลนรับดีมากนะครับ จังหวะนี้ทีมเราพลาดเลยเสียไปสองตัวนะ เกิดจากความหิวนะครับ ไฟนี้เหมือนจะทำให้เราพังหรือเปล่านะ ได้มาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เสียอีกหนึ่งตัวเท่ากับเสียสามได้หนึ่งนะ เหมือนจะไม่คุ้มเลยแล้วก็เสียป้อมด้วยนะครับจังหวะนี้อาจจะทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนเล็กน้อยนะมาครับเดี๋ยวเราข้ามมาตอนเกิดเลยแล้วกันนะ อ่าตอนนี้ก็รอรับ wave กลางนะครับ ไม่มีอะไรนะจังหวะนี้เหมือนชาลอตอยากเล่นนะ อ่าดูแล้วว่า fight มันเนี่ยน่าจะจบแล้วนะครับเราก็กลับไปวน timing buff เราต่อเลย เราไม่ต้องห่วงนะเรื่องการ fight นะครับเราเป็นลูอี้ ตอนนี้ก็ฟาร์มแบบให้เร็วที่สุดหาตังค์ให้ตัวเองรวยที่สุดนะครับแล้วก็ให้แรงที่สุด เพราะว่าเราออกมาเป็นเซต damage นะ เราจะเน้นทุบแล้วก็ตีตายนะครับแต่สำหรับเซต damage เนี่ยผมจะไม่แนะนำเวลาเราเจอตัวพวกถึกๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ก่อนอาเลนเหมือนจะอยากดวลอยากได้ฟ้าหรือเปล่าจังหวะนี้ อืมรอดไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาเลนไม่มีเลือดนะเราเห็นว่าอาเลนไม่มีเลือดเนี่ยเราก็ตามมาเล่นนะ เพื่อนเราเนี่ยอยู่ตรงกลางสี่คนนะครับ ตรงกลางเนี่ยถ้าอย่างมากก็คือสี่สี่นะ อ่าแล้วก็เลนกลางเหมือนทีมเราจะไหว อ่าเสียไปหนึ่งคนนะครับ ตอนแรกเราจะไปเล่นกลางนะใน minimap อาเลนโผล่นะครับผมก็เลยมาเอาอาเลนก่อนละกัน อ่าอาเลนเลือดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จังหวะนี้เราคิดว่าเราเนี่ยน่าจะได้ป้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าจังหวะนี้อาเลนจะสวนยังไง อ่าจังหวะนี้ก็แลกหมัดกันไป ดูนะว่าใครจะไหวไม่ไหวครับ โหอาเลนถึกนะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Biron เนี่ยมันไม่ชอบตัวถึกนะโหจังหวะนี้อาเลนก็ยังไม่ตายนะโคตรถึกเลย ผมก็ถึกนะครับ จังหวะนี้ก็สวนกันไปนะ แลกกันไปไอ้เชี่ยแม่งยังไม่ตายสักทีทุกคนดูเลือดตรงอาเลนนะดูเลือดมันดิโหไอ้เชี่ยจะตายกี่โมงเนี่ย โอเคโอ้ยกว่าจะตายนะครับถึกมากเลย เมื่อกี้ถ้าอาเลนเลือดเต็มนะเราไม่ไหวนะครับหรือว่าถ้ายอนไม่มาช่วยเนี่ยเผลอๆผมอาจจะแพ้นะนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวนะครับที่ Biron มันแพ้นะครับก็คืออาเลนนะ Biron เนี่ยถ้าเราเจอพวกอาเลนแบบ ไม่ต้องเม็ดส้มนะผมว่าเม็ดฟ้าเม็ดม่วงเนี่ยเราก็น่าจะแพ้แล้วนะครับ Biron เนี่ยแพ้หนักมากนะสำหรับอาเลนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็กลับมาฟาร์มต่อนะเราก็มาวน timing buff ต่อนะครับคือทุกคนดูดิผมแม่งเอา buff ฟ้าแล้วก็ไปบวกกับอาเลนแล้วก็บวกกันจน buff ฟ้าจะเกิดอีกรอบนะครับก็คือเกือบหนึ่งนาทีนะแม่งดวลกันเมื่อกี้เนี่ยอาเลนเหลือแค่ ประมาณเลือดสามข้อนะแต่แม่งยื้อขนาดนั้นนะครับแล้วก็เกือบแพ้ด้วยประเด็น อย่าสรรหานะเอา Biron ไปเจออาเลนนะครับ อาจจะสู้ได้นะถ้าคุณเล่นโหดกว่านะครับแต่ถ้าเจอผู้เล่นระดับเดียวกันเนี่ยผมว่าไม่ไหวแน่นอนนะ อ่าระหว่างนี้ก็กลับมาทำเว็บเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ใน minimap เนี่ยเพื่อนเราโดนไล่นะ เราก็มาช่วยเพื่อนก่อนนะครับ จังหวะนี้ผมพยายามจะโฟกัส carry นะ อ่าทุบตีตายนะครับแล้วก็ fight ต่อเนื่องเลยดูอาเลนยื้อนะได้อาเลนมานะครับอ่าได้ เคนอีกตัวหนึ่งตอนนี้ mage เหมือนจะกลับช้าละโอเค fight นี้สวยเลยนะ ได้มาสี่ตัวนะครับเสียสองตัวโคตรคุ้ม อ่าตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะป้อมกลางต่อ ผมจะรอดูนะครับผมว่า The Flash เนี่ยเขาจะแบลมไหมจังหวะนี้เราเก็บ stack ไว้นะเพราะว่าจะเอาไว้ใช้ skill สองนะครับ skill สองแล้วก็ ทุบ The Flash นะให้ The Flash เนี่ยโดนทุบแล้วก็ skill หนึ่งตีอาจจะตายนะครับ อ่าจังหวะนี้อ่าถูกต้องนะ The Flash เขาก็พยายามจะกันป้อมนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดหมดแล้วอ่าแล้วจังหวะนี้โอ้โหผมไปเดินเข้าทาง sniper เอลสุนะเรียบร้อยนะครับตายไปอ่าแล้วอาเลนยังไง อ่าชาลอตอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่สู้อาเลนไม่ได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชาลอตเนี่ยสู้ Biron ไม่ได้นะจากประสบการณ์ในการเล่นนะ เพราะว่า Biron เนี่ยเข้าไปตีระยะประชิดนะครับชาลอตเนี่ยจะไม่ค่อยชอบตัวที่เป็นระยะประชิดสักเท่าไหร่แบบสู้นัวๆเลยนะอย่างเช่นโอเมนฟอร์เรนอ่าอาเลนอะไรอย่างนี้นะครับมันจะไม่ค่อยชอบนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันก่อนนะเกมต่อเนื่องนะครับอาเลนเอาเยอะนะ ก็คือเก็บเมื่อกี้มาไม่พอนะจะมาเก็บตอนนี้อีกนะครับ โหล้ำรัวๆนะ สำหรับอาเลนโรมมิ่งเนี่ยผมมองว่าเป็นตำแหน่งที่น่ากลัวนะ แบบมีความถึกมีซีซีแล้วก็เด้งเลือดนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มารับเลนกลางต่อนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ L ขวาเยอะนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาบวกตรง buff แดงเนาะ อ่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามจะเอา dark นะครับเราก็ปล่อยไปเลยนะ คนเราไม่พร้อมนะครับผมก็จะไม่ฝืนบวกสักเท่าไหร่นะ อ่าระหว่างนี้ก็ฟาร์ม buff ตาม timing เราไปนะครับทำวงทำ wave อะไรก็ว่ากันไป ชาลอตอยู่ตรงกลางนะครับเราก็รอ ulti จากลูอี้นะแล้วก็ค่อยไป fight นะครับ อ่าตรงกลางเรา fight ไหวนะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนเรียกนะครับอ่าเพื่อนเรียกแล้วเราก็เข้าไปเล่นเลย อ่าทุบอาเลนไม่เข้าเลยนะแต่วีล่า ulti อ่าจังหวะนี้เราเปลี่ยนโฟกัสนะครับมาโฟกัส mage แทนนะเพราะว่าอาเลนมันถึกนะ ก็ได้ mage มานะครับแล้วก็ไปเอาอาเลนต่อ อ่าจังหวะนี้แบทแมนมาอ่าเรียบร้อยครับ fight นี้คุ้มเลย ได้มาสี่ตัวเหมือนเดิมแล้วก็เสียสองนะครับ ตอนนี้ wave บนเข้านะ ยังไง ยังไงเดอะแฟตอืมถ้าทุบโดนนี้โดนเรา combo ulti ก็เกือบตายนะ จังหวะนี้ก็มาเปลี่ยนโฟกัสเอาป้อมต่อนะ อืมจังหวะนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาป้อมก่อนนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะโดนป้อมตีตายนะจังหวะนี้ยังไง โบะอืมอืมเกือบไปนะ ดีนะเราแบบมี ulti นะครับอ่า เฮลสูซูมแล้วก็หลบมาก่อน ตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่เราไม่กลับบ้านนะเพราะว่า skill หนึ่งเราเนี่ยดูดเลือดได้นะครับเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็มาเอามังกรก่อนนะ ฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะครับเราไม่ต้องกลัวอะไรละ สำหรับ Biron เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบเอา object ได้ดีนะเพราะว่าเลือดมันแทบไม่ลดนะครับ คือเกาะจาก ulti มันเนี่ย เราสามารถเอามากันตรงพวก dark หรือว่ามังกรได้นะแบบแทงให้เพื่อนได้สบายๆเลย ตอนนี้เพื่อนเราตรง minimap พยายามจะป้อมล่างหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันฝืนไปนะครับเพราะว่า wave creep เนี่ยไม่ได้เข้าเนาะ เราจะไม่ค่อยเอานะครับผมจะเป็นคนที่ชอบเอา object นะ แล้วจังหวะนี้บวกกันตรงกลางนะแต่มันลึกไปนะครับ จะเห็นว่าพังนะ การที่เราจะขึ้นป้อมโดยไม่มี creep เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะครับ คือส่วนมากแล้วชอบไปเสียกันอย่างนี้นะทำให้เกมเริ่มกลับมาตึงแล้วนะครับ ถ้าเรามี object เนี่ยเราควรโฟกัส object ก่อนนะถ้าไม่มี creep นะครับ อ่าจังหวะนี้ยังไงเรารอดักนะครับอ่าจังหวะเดี๋ยวแฟดพุ่งมาโดนเราทุบ skill หนึ่งตายนะ อาเลนยังไงมาดีครับอาเลนมาดีครับ คิดว่าถึกมากมั้ง ตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วเราก็กลับบ้านไปรีนะ ดูเลย wave ไหนตกนะครับ อ่า wave บนนะอ่าแบทแมนเล่นนะครับ จังหวะนี้นะถ้าเราได้ทุบนะแบทแมนก็มีเสี่ยวนะแต่แบทแมนน่าจะมี ulti นะครับเราก็ไม่น่าไหวนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่น่าไหวนะก็คือไม่น่าตามทันนะครับ อ่าตอนนี้แบทแมนเข้ากลางนะ แต่ wave บนตกนะครับเราก็มาทำ wave ก่อนแล้วก็ warp ไปเล่นกับเพื่อนนะ จังหวะนี้ยังไงชาลอตดึงให้หน่อยได้ไหมโอ้โดนวีล่าไปอุ้ยจังหวะนี้สวยนะครับได้มาสาม kill เอ้ยสอง kill อ่าจังหวะนี้เอลสูยังไงขอเหยียบหน้าทีนึงอืม ต้อง ulti ออกเลยนะเดอะแฟตมานะครับ จังหวะนี้ก็กลับบ้านมารีเลือดก่อน Dark Slayer จะเกิดนะ ตอนนี้เราก็มีคนเยอะกว่านะครับคนเราเยอะกว่าคนนึง เรามียอนด้วยนะผมก็เลยเลือกที่จะเปิด Dark เลยนะครับทุกคนดูตอนผมเอา Dark นะดูเลือดผมดิ แทบไม่ลดนะครับดูดิเห็นปะ เนี่ยเราใช้ ulti ไป ulti เราจะกลับมาอีกแล้วดูดิ เนี่ยเลือดเรายังเต็มอยู่เลย พยายามใช้ ulti ตอน Dark stun หรือว่าอ่าคำรามนะเนี่ยดูเลือดผมดีครับทุกคน เลือดผมแม่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอา Dark Slayer นะ อ่าระหว่างนี้ก็มาทำ wave ล่างนะครับ การที่เราจะขึ้นป้อมง่ายๆก็คือเราต้องทำ wave ข้างก่อนนะ ตอนนี้ก็ทำ wave ข้างให้สูงๆก่อนนะครับจริงๆแล้ว wave กลางเนี่ยเราต้องดูด้วยนะพยายามทำให้มันเข้าพร้อมกับ wave ข้างนะจะทำให้เราเนี่ยขึ้นป้อมได้ง่ายนะครับ ตอนนี้เราก็รอดักเดอะแฟตนะถ้าเดอะแฟตเข้ามาก็ combo เหมือนเดิมนะครับอาจจะตายเลยตอนนี้ ของเราเนี่ยเต็มละ อ่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงกลางกันเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยตรง buff แดงเนี่ยมีโอกาสโดนดักนะถ้าเพื่อนเราไม่บีบเข้ามาเนี่ยเราก็จะไม่ไปนะครับ อ่าแบทแมนโผล่บนละ พอเราเห็นว่าแบทแมนอยู่เลนบนนะเราก็เลยลองเดินมาดูนะแต่เจออาเลนนะครับเราไม่ไหวเราก็ต้องออกมาก่อนนะจังหวะนี้เอลสูมาพอดีอือหือสอง skill นะครับสองตีหนึ่งตายนะครับยังไม่ได้ ulti ด้วยนะ อ่าแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราเรียกตรงกลางนะแล้วก็มาเล่นก่อน จังหวะนี้อาเลนไม่มีเลือดนะเหมือนจะไหวนะครับแต่เดอะแฟตมานะ จังหวะนี้เราออกไม่ได้แล้วนะ เราก็ใส่สุดเลยนะครับ อ่านได้อาเลนไปนะตอนนี้เนี่ยเรามี มันม่วงด้วยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตายสองตัวนะครับน่าจะจบได้หรือเปล่า ระหว่างนี้เนี่ยเราก็มาทำ wave บนนะ wave กลางป้อมแตกแล้วนะครับ พยายามเก็บ stack ไว้ก่อนที่จะเข้า fight นะ จังหวะนี้เดอะแฟตมาอือหือเรียบร้อยนะครับผมไม่เหลือภาพเดียวกับเอลสูเมื่อกี้เลย ฝั่งตรงข้ามตายไปสามตัวอ่าเดอะแฟตถึงกับฮะตกใจเลยนะ อ่าตอนนี้ไม่เน้นดาวนะครับเน้นป้อมเอ้ยไม่ใช่เน้นคน อืมแต่เพื่อนเราหิวนะหิวดาวนะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่น Biron ในตำแหน่ง jungle นะรีบเล่นกันนะครับผมคิดว่าน่าจะโดน nerf นะอาจจะ buff มาเพื่อขาย skin นะครับ skin เพิ่งเข้านะครับผมอย่าลืมนะก็รีบๆเล่นกันนะตอนที่มันยังแรงอยู่นะครับแต่ถ้ามันไม่โดน nerf ผมก็คิดว่าเป็น offlane อีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากนะสำหรับตัวนี้